สดทำไม สดดิสดดิ สดดิ สดสดสด สดสด อ๋อน้องเพิ่นมัก
คือหยังคือหยัง
เออว้ายว้ายสดอีก เอาอีกเอาอีก
เอาเอาน้องกำน่ะเอาวะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมบาวเอกทีมงานบ้านนาครับ ซื้อว่างไหน
ไว้ตี
ลุง
เป้ง
ลุงแป้งอะไร
บ่าวงาน
บ่าวงานเบิ้งพี่น้องทั้งบ้านมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับลุงแป้งครับ มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง
กินซอยจุ
กินซอยจุขึ้นฮอดได้เอ๋บ่ ขึ้นฮอดบ่เห็นหน้ากันโดนอันนี้อันนี้เนื้อครับแซ่ขี้เพี้ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสิก้อยให้ลุงแป้งกินเพิ่นมักหลายว่าซั่นเนื้อสดๆขนาดแต่ว่าเสื้อ สีเพี้ยไว้แล้วเอาเติมสีแดงจักหน่อยนะครับให้มันสีแดงเนาะอืมแดงแล้วไป บรรยากาศมื้อนี้อยู่ตรงไหนตรงนั้นครับมื้อนี้สิให้ลุงแป้งเป็นผู้ปรุงให้กินได้เอาเรียบร้อยแล้วเอา ปรุง ใส่อย่างนี้
ใส่บักพริก
เออมามาใส่ใส่เอากาปริมาณให้มันได้
ใส่บ่วง
บวงใส่เอาได้พริกใส่หลายเสียเผ็ดเด้อเอาใส่ มาพี่น้องครับเผ็ดบ่นี่หลายบ่นี่ พอดีบ่
พอดี
เอาเอาครัวมาเนี่ย เอา พอดีบ่ซ้ำนี่คือเอาอีก
พอดี พอดี
ถึงจังไหนพิจารณาเบิ่งเอาโอ้หลายพอดบ่ เอา ต่อไปใส่ยังอีกครับ
คน
ฮะ
คน
ใส่ยังใส่ยัง ใส่น้ำปลาบ่น้ำปลาใส่บ่
ใช่
ใส่น้ำปลาใส่เกลือน้ำปลากันเลยเนาะ เอาใส่ ใส่น้ำปลาอีกหน่อย ปึ๊บ ผงชูรสใส่บ่
ใช่
เอาใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายเฮ้ใส่นี่ก่อนโอ้น้อง เอาเอาเฮ้ ไว้ให้ลายเนี่ย พอไป
พอแล้ว
อ่ะออกไป
พาพิสูจน์
เอาสูตร
ในฝีมือบ่ไอ้บ่
ฝีมือ
ต้องคือนะ
ผมคือเอาคนคนคน
มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากัน
แต่ผู้ซุ้มเป็นยัง
ผมซุ้มเบิ้ง
คนที่ช่วงยังไม่เห็น
ลุงแป้ง
แป้งตายัง
ตางูสิง วันนี้บ่าวเอกก็ได้เดินทางกลับมาบ้านนะครับพอดีครับมี
บุญ
ภารกิจนะครับในการเกี่ยวเข่ามันนี่กับหารถเกี่ยวเข่า
เบิดมือ
ก็เอาบรรยากาศก่อนสิเกี่ยวเข่าให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง
นี่ผู้สม
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง น้ำกันนะครับ จางก็ว่าจางเค็มก็ว่าเค็มเด้อ
อย่าไปตี
อย่าไปตี เอา นี่ ไม่ใบหูดป่ะล่ะแป้งใส่บ่ใส่สูตรโบราณมาห่อ เดี๋ยวสิพาไปเก็บใบหูด
เก็บเอง
เดี๋ยวซิมก่อน
ปกติวิ่งมาราธอนบ่
วิ่งมาราธอนเขาปึ๊บพี่น้องครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเอ๋
นี่ก็ใส่หัว
ใส่ใส่หอมลงไปโอ้ย
หอม
แซ่บแค่บ้านนะถึงบ่นี่ เอาซิมมึงดิ แป้ง ซิมเลย รายการบ่
ตัวได้จนมันมีแล้วดา
เอาซิม
ไปได้บอกกินดีกว่า
ซิม
เราก็มากินเราซื้อมากินแล้วบอกก่อนนะ
ซิมมั้งซิมมั้ง แซ่บอยู่
ไอ้เขาบอกว่าบ่เรียก
ขาดยังขาดยัง ขาดยังว่ามา กินข้าวกลางบ้านมันนี่บ่ อ๋อแต่เสียบเหรอ ห่วย มาอยู่ในนี่ได้ยังไงวะ <laughs> เพิ่นทำผสมดิพุ่นน่ะอุ้ยอยากแห้งบ่เนี่ยอยากแห้งบ่ ปั้นให้ได้เข้าน่ะมือดำอ่ะ โอ้ย สดเอาดิหั่นน่ะเอาสดเอาเนี่ย พุ่นน่ะโอ้ยบักพริกใส่ โอ้ย เป็นไง
อร่อยรสชาติ
สดเอาดิสดสดสดเลือด สดได้หลาย
กินยังไม่กลางยัง
กลางกลางยังนี่
ปลามัน
อืม อืม
อืมอร่อย
อืม
ครับอี
ส่วนพี่น้องทางบ้านแน่ ส่วนพี่น้องทางบ้านไม่กินแน่ผุดอ่ะเพิ่นเบิ่งอยู่ผุดอ่ะ
ให้ผสม
อืมเอิ้นเอาแม่
ง่าย
เอิ้น
ง่าย
เอิ้น
กิน
แนวไผ่มัก สดจังสิดิ พูดอ่ะป้าแต่เสียแท้ อืม
คือบ่ยองใบมัน
เอายัง
เนี่ย
เอาเอาเอาพักนะบ่
บ่ยองใบมัน
เอาซกสด ใส่ซ่อนเหม็นบ่ อืม อืมยองไว้สิบ่
อืม
ยังได้คักบ่บ่เนี่ย
ครับ
อืม อืม
มื้อแลงเอสิลาบเป็ดอยู่บ่
อืมเอายังบ่เนี่ย
เอา
อืม
ลาบเป็ดอยู่บ่มื้อแลง
อืม
ใช้พวกกิโลขนเป็ดน่ะ
เนี่ย
เมื่อไหร่
เมือง
โลไงบ่เป็ดนี่เลย
ตัวใหญ่
ลาบเราเฮ็ดหยัง
ลาบก้อย
ใช้สีขาวกินน้ำบ่เนี่ย
กิน
เห็นอยู่ที่เป็ดเทพเอเอ
บ่
อืมมื้อแลงสิเฮ็ดหยัง
ลาบ
ให้เฮ็ดจังอาบน้ำดีๆ
ให้ลุงแป้ง มาพี่น้องครับ แซ่บๆน้องกันครับ สูตรตะแป้ง ตะแป้งปรุงเบ้าเอเติม จำเอาแต่เลือดเนี่ยไปเลยเนี่ยมักบ่
อืม
นี่ว่ากินตอนมันแน่ อืมอืม
ให้บ้าง
อืม ซดเอาน้ำมาหน่อยซดเอา น้ำเลือดหน่อยซดเอา เห็นไหมว่าป่านนี้เนาะ บุ้ยหางพริกใส่ความปั๊บ บุ้ย พักบ่
ครับ ไผก็ขวดใช่ไหม
ใส่ก็ขวด
มันนี่รถสีขาวบ่นะ บ่ นี่รถคันไหนเออ
ก็เขา
เป็นยังก็ได้รี
กินซอยจุ เอาวะเนี่ย
เอา
อืม
เอา
อืมเอา ท่านท่านผู้ชมทั้งบ้านครับพี่น้องครับนี่ก็คือ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ ยำสีเขา ก็เขาขึ้นเหล่าก็ต้องกิน ซอยจุต้มไก่ลาบเป็ดต้นเนาะเนาะแม่นบ่
มื้อใด มื้อแลงบ่
คือจำเอา ก็บ่สดตอนมัน มันเปล่า จักบ่เป็นซั่นบ่ อืม
เอาใส่หน่วย
เอาใส่นี่แหม
เดี๋ยวใส่หน่วย
อืมเอาสดน้ำก้นมาแนว สดน้ำก้น สดเอาน้ำมันพร้อมหั่นน่ะ สดมาเนี่ย อืม เรามักใส่เลือดจังซี่ครับแต่แป้ง เรามักกินเลือดแบบนี้ จังซี่เราบ่ค่อยมักครับซอยจุก็บ่ค่อยมัก
บ่คือกินอยู่ข้างล่างคือสั่งนะ
แต่ว่าถ้าเป็นแดงๆมันเรามัก เผ็ดแซ่บบ่เนี่ยบ่เธอบอกพริกบ่จังหน่วยเลยนะ หึ
ไม่เลี้ยงเอาแม่น้ำอยู่บ่สวยที่ก้อย
มันจะ มันจะหน่วยแล้วพริก หักให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแหน่ ใส่เบิดหน่วยแล้วนะหักอื้อฮะ มันก็มักใช่ไหม ครับอืม อืมคุณอ่ะ แล้วมัก โอ้ย มันจะแซ่บใช่ปะ เฮ็ดเองแซ่บเองกันป่ะแป้ง เห็นป่ะ
พายไปใส่นี่เอ้
หึ เดี๋ยว เห็นป่ะหันนี่นี่เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิเดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่น
อืม
มาใกล้ๆ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่น
เห็น
เห็นไหม
เห็น
ถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่ง
บ่
ฝากเพิ่นติดตามเด้อเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
มาดิ อืม อืมอืม เอาแป้งมาบีบใส่คนๆๆกินได้บ่
คือใส่
เอาแป้งมาผสมกินได้บ่
ได้
เป็นยัง
ได้
<laughs> ผัดกินแป้งซื่อๆคือกินอยู่สั่นน่ะ เอาไปไว้เฮ็ดหยังหั่นเอาไปกินทำแม่เนี่ย มันจังน่าแซ่บบ่เอาบ่มใส่กัดใส่ พูดอะ พูดอะ พูดอะพี่น้องมึง กินไว้ป่ะนี่ พูดอะอ๋อแซ่บครับ หมกพริกเบิดแล้วตัวเนี่ย หาใส่อีกแม่พริกนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคำนี้เบิ่งคำนี้
รถมาเราไปใช้เอ
พูดอะ
รถมาเราไปใช้
ไปซื้อเขา
ใช้เข่าเกี่ยวเข่าใส่เนาะ
อืม
เป็นม้าเมื่อใดเนี่ย ว่ามันม้าเมื่ออื่น
คือบ่สดเอาเนี้ย นี่สดบ่เป็นเลยเสียดายเลยมาพี่น้องคำยังไง มาไก่มา
เอาลองน้ำใบพักน้ำมัน
บ่ เบิ่ง พี่น้องคำยังไงเนี่ยเราสดบ่เป็นเราใส่ซ้อนบ่เป็นต้องบอกให้ก่อนว่าเราใส่ซ้อนบ่เป็น อ้ำเข้าไปใส่ปาก อ้ำใส่ปากไหม
เออ
อืมเอาเนี่ย สดเข้าไปบ่แม่นว่าให้สั้นเอาใส่เอาเข้าปากเลย เราใส่ซ้อนบ่เป็นพี่น้องอันนี้ต้องบอกให้ทราบเลยว่าลุงแป้งใส่ซ้อนบ่เป็น เมื่อไอ้สิบอกให้ยังไง แป้งน่ะ แป้งตักมา ตักมาแบบนี้เห็นบ่ จับหางตัวนี้ ยัดเข้าในปากเลยบ่ต้องหยิบ นี่อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่ง เบิ่งได้เบิ่งได้
โอ้ย น้ำบ่
ยอมค้นอัน กินซอยจุบ่เป็น
ให้เข้า
เอาเขาอีกบ่
อืม
ปาดอ่ะเอาให้อีก
ครับอยู่
อืมอืม อืม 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 น่ารักชิม มาพี่น้องครับกัน ครับครับอืม รสอีกนี่ รสทำเป็นแต่แซ่บกว่านั้นนะลูก รส
ให้เข้า
ว้าว เอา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 อยู่ปะหลายก็อยู่ปะ ในแนวเพิ่นมักเขาเบอร์ติ๊บนึงแล้ว แนวเพิ่นมักครับ พูดอ่ะ
กระจุ
อืม สดทั้งสี่หำ แป้ง
ฮะ
นี่ละ แป้งสดทั้งสี่
ไอเอจะซื้อยัง
เอาใส่ปากเลย หนึ่งสองสามกลับกลับกลับนั่นละ
อูมามิมันเนี่ย
อูมามิ
มา
ไทยทิพย์มาดิ
ไป
เราเทสเราเลยเปลี่ยนจังที่
นั่นละ เอาเฮ็ดไหมบัดเนี่ยเฮ็ดไหม เฮ็ดเป็นบ่ใส่ซ้อนเป็นบ่
ให้ไป
เอาสดสด
ชื่อปังยังไงไง
สองแป้ง
ประวันพันดาบ่
บ่ดา
สดไหมดิสดไหมดิ
เอาเลยนะ คุยคุยเอาคุยกัน คุยเนี่ย
อืมคุย
เออ คุยแต่แซ่บกว่านี้เนี่ย
อืม
ชื่อบ้านอะไรแป้งอ่ะ
เอา
เอาเหนียว
จัดจัดจัดเอาจัดเอา
ชื่อบ้านอะไรไอ้ไอ้
มันเพี้ยนอยู่แล้ว
เราใส่ส่วนบ่เป็นเอาเบิ่งอ้าปากขึ้นอ้าปากขึ้น
เอา เอา อูมามิเด้อ อืมเป็นไง
ลอย
อ่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามเบ้าเอแล้วก็ลุงแป้งมื้อนี้บรรยากาศเข้ามา ถ้ากันสิมาเกี่ยวเขานะครับก็กินข้าวสวยซะก่อน คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศกิน ร้อยเลือดแซ่บๆนะครับฝากพี่ต้นน้อง บรรยากาศกินฮอนอีสานบ้านเฮา นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับ